สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงฮีโร่หรือว่าตัวละครใหม่นะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเกม AFK ARENA นะครับนั่นก็คือน้องเรมนะครับกับเอมิเลีย ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการรับฟรีมาแล้วนะเดี๋ยวจะมาทดลองให้ทุกคนดูนะครับว่า น้องเอาไปใช้งานในการผ่านด่านเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ทุกคนที่เป็นสายฟรีนะครับก็ ไม่ต้องกังวลไปนะครับยังไงทุกตัวละครที่เป็นฮีโร่นะข้ามมิตินะครับสามารถแลกได้ฟรีนะครับเพียงแค่เราต้องรอเวลาหน่อยนะครับทุกคนคือรอ51วันตรงนี้นะครับเราก็จะสามารถเอาเหรียญเนี่ยนะครับมาแลก ได้ในตรงนี้นะในหน้าร้านตรงนี้นะครับ เราสามารถทดลองแบ่งสรร ปันส่วนนะครับที่ว่าเราจะเอาเหรียญเนี่ยใส่ไว้ให้กับ น้องเท่าไหร่เพื่อเก็บเศษเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้ทำการรับ ทดลองนะครับทดลองเขาเรียกว่าทดลองใช้งานนะครับ3วันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมเพื่อที่จะให้น้องเนี่ยนะ เป็นขอบขาวนะครับ เราจะเชื่อมกับใครดีโอเคผมคิดว่าเราจะเชื่อมกับ นี่ละกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะทำ <laughs> การไปทดลองในการลุยหอนิดนึงนะครับ หอน่าจะง่ายไปไหมทุกคน ผมว่าหออาจจะง่ายไป เดี๋ยวจะลองไปลองไอ้นี่ได้ไหม นี่ลงด่านผจญภัยนะครับ จัดทีมยังไงดีเอ่ย เราจะลอง ประมาณนี้ นี่นะครับ
I remember my mission.
เอาตัวอะไรใส่ตัวสุดท้ายดีอะทุกคน คือเลือกยากนะครับเรามี damage เป็นเวท ปกติไอ้นี่จะ มีเซตยังไงนะเซต combo ของไอ เราจะคิดว่า <laughs> เปรียบเสมือนเป็นไอซ์นะ โอเค เราจะใส่เป็น ลองเป็น นี่ดูก่อนแล้วกันครับโอเค ลองดู คือไม่แน่ใจนะครับว่าด่านนี้มันง่ายหรือว่ายังไงนะครับเดี๋ยวเราจะลอง ไปอีกสัก หลายๆด่านดูหน่อยนะครับ โอเคไปเลยเริ่มเลย โอ้คือเลือดในทีมนะครับแทบจะไม่ลดเลยอ่ะส่วนหนึ่งต้องเป็นมาจาก เมอร์ลินแน่นอนนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะมีส่วนช่วยของ น้องเอมิเลียเหมือนกันเดี๋ยวลองจบตานี้นะครับเราก็จะดูกันว่า stat มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอ้เลือดนิ่งมากอ่ะทุกคน อุ้ย ตัวอะไรเข้าไปไม่รู้ครับ หายก็หมดเลย โอเค โอ้ ก็น้องเป็นนักเวทนะครับก็จะต้องทำ damage ได้เยอะแหละไม่แปลกใจนะครับแต่ว่า ไม่ไหวแฮะเมื่อกี้น่าจะโดนท่าระเบิดของ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอลองใหม่สักทีนะทุกคน อ๋อรอบนี้ผ่านนะ อันนี้คือถึงด่านบอสแล้วไหมใช่เราถึงด่านบอสแล้วอ่ะ เราจะจัดทีมยังไงดี นี่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเราจะจัดทีมยังไงดีอ่ะทุกคน เดี๋ยวเรา <laughs> ลอง ตรงนี้ผมลองจัดเป็นทีมอเวนเจอร์เลยสิ ได้ไหมอ่ะ อย่างนี้เลยอเวนเจอร์ไหมแบบเนี้ย ไม่แน่ใจอ่ะ
It is time to exact my revenge.
โอ้น้องเรมตายไวมากนะทุกคน แสดงว่าโอ้โห ตายเร็วจริงทุกคน ต้องมีแบบว่าฮีโร่ที่ ต้องให้น้องเรมเนี่ยได้ ulti แน่เลยทุกคน เอายังไงดี ถ้าเราใส่ CC เข้ามาตรงนี้เป็นยังไง มาดูกันแต่เมื่อกี้ก็เป็น CC นะอ๋อนี่แช่แล้ว น้องเรมตายไวมากทุกคน เอมิเลียก็น่าจะตามไปหรือเปล่า ยังไม่ไหวนะ ลองใส่ skill แบบเต็มสูบ โอ้ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะลอง เอาเซตนี้เลย เขาเรียกว่าเซต strong <laughs> เซต strong เราจะใส่เป็น แบบนี้แล้วกัน น้องเลมนะครับ เฮ้ยหรือว่าเราจะใส่ เนี่ยเข้าไปด้วยอ่ะลอง แต่ผมว่าทีมนี้โหดอ่ะ ยังไม่ได้ลองนะแต่คิดว่าโหด เนี่ย <laughs> โอ้โห สบายเลยอ่ะ ทุกคน สบายแบบ สบายมากโอ้โหแรงมาก น้องเลมแรงมากจริงๆทุกคน แรงแบบ แรงจริงๆอ่ะแรง แรงมาก
Swordplay is a language that needs no translation.
ไหวไหมบลูทัสของเราไม่น่าไหวนะครับทุกคน ต้องใส่ตัวซับมาเพิ่มหรอ คือตัวซับเราตายค่อนข้างที่จะไวนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะขอจบไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงผ่านการและเวลาไปนะครับเดี๋ยวจะมาแจ้งให้เพื่อนๆทุกคนทราบอีกทีนะครับว่าเราควรที่จะ ทำตัวไหนก่อนนะครับระหว่างน้องเรมหรือเอมิเลียที่จะใช้งานได้หลากหลายกว่ากันนะครับเพราะว่าไม่ว่ายังไงเดี๋ยว ตอนที่เราจะได้รับฟรีนะครับเราจะต้องเตรียมของไว้ในการอัพตัวน้องอีกพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าที่จะต้องทำเฟอร์นิเจอร์นะครับให้ครบนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ นี่นะครับ signature แล้วก็ทั้งดาวนะครับให้เป็นดาวแดงเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ